เกมมีไฟกระพริบและจู่โจมนี่คือภาษาไทยนะครับ
Fishing light เฮ้ยวิ่ง
ไอ้เจ๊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 วิ่ง
คือตัวเปิด
ไหวชิวไหวชิว
วิ่งก็วิ่งไอ้สัตว์ไป
ตัว
เฮ้ยมาขยับมาขยับมาขยับเลยมาขยับไอ้นายนำแล้วไม่โดนกูอยู่ด้านหลังเนี่ยกูโดน
คุณจะเซ็ตหย่อสูตรต่อสู้ฝ่อตีหม้อสองห่อใส่ไข่มาแล้วหน่อย
ไอ้บอกไอ้
เฮ้ยตันไอ้ตันตันตัน
เออ
ร้อยเหี้ย
กู บ่า
โอ้โหกูแตก
เอาไอ้เฮียกูกำลังจอยไปไ
พี่นิวเหรอ
กูว่า
อ้จอยมาก็ได้จอยมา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 คนน้อยคนน้อย
เอา
ย้ายจอยนิวมา
มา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 
ยังไง
จอยนิวมาจอยนิว
ไม่อยากให้กูต้องทำเสียงเรื่องขึ้นนะ
อ๋อเหี้ยหูกูแตก แต่ไอ้เหี้ยเออ
โอ้ ย
นิวอยู่ไหนวะ
จอย
เชิญ
จอยไปละจอยไปละ
ใครวะเนี่ยใครมาเนี่ยโอ้ไม่ทันไม่ทัน
จอย
โอ้โห
ไม่ทันไม่ทันโอ้ไม่ทัน
นิวนะนิวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยมึงดูเหี้ย
ไม่ทันมึงจะสร้างห้องทุกคนมึงเตรียมตัว
วะ โอ
ไหม
เอ้า
เคโอเค
นิวไหมนิวมันเป็นอะไรวะมันเริ่มเบา
แต่ว่า
เบาดังๆไหม
เออรอแล้ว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 
สร้างแล้ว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 
ไม่กระตุกด้วย นะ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 
หายยังหายยังหายยัง
เข้าร่วม
หายยังหายยังหายยัง
เข้าร่วม
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ครับ
เฮียไอ้เฮียเด็กโดดรอดอแม่งอ้างปฐมนิเทศไม่ไหวจริง
เอ้าไอ้เหี้ยกูไปถูกนี่กูเลยไปวันนี้ไงไอ้สัส
แป๊บพาอุ้ย
เฮ้ย
มีฉากอะไรด้วยดูดิเฮ้ย
เขามีกำลังโหลดอะมีนกเฮ้ย พอแล้ว
เออเออ
คำเตือนเกมนี้เกม
Control
Warning เกมเตือน
มีไฟกระพริบและจู่โจม
เกมมีไฟกระพริบและจู่โจมนี่คือภาษาไทยนะครับ
fishing light
เอ๊ะทำไมเฮียบุรีดำจังวะ
โอ้ยเหี้ย
ทางไหนนะห้องนี้
มันแปลกกันนี่กล้าไงเฮียโดนผีหลอกไอ้เมื่อก่อนตัวขาวตอนนี้ตัวดำไอ้เฮีย
นายเกินไป
บอกเราใช้ประตูหลังนะ
เหยียดเกินไอ้เหี้ยเหยียดเกินเดี๋ยววะ
นี่ไงที่เขาเรียกกลัวขี้ขึ้นสมอง
เหี้ยเหี้ย
กูจำได้ว่าตรงนี้มันในนี่นี่หว่ามีแม่มึงโผล่ออกมาไอ้สัตว์
ก็ดูเหมือนเดิมนะนี่รีเมคอะเนี่ย
เฮ้ย
We can make them all we can
เอ๊ะ มีอย่างนี้เหรอมีดิเลือดดูสวยขึ้น
Found the key now
โอ้
ไม่ต่างจากเล่น เกมซ้ำเลยอะ
Found the key and can เป็นปาปากัน
ถือว่ามันรับประสบการณ์อีกครั้งหนึ่ง
บูนี่มันเกมเดิมบู
เอ้ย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 
จำได้ว่าจะมี มันมีจุดเปลี่ยนอยู่จำได้
มีเอ้ยนายมึงได้ดู Stranger Things ปะ
ไม่ได้ดูฟังแต่เพลง
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนี่มีรูปนี้ด้วยเหรอรูป Roblox โคสามคนเนี้ย
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ยพี่
What the fuck
นี่ นี่เขาเรียกว่าอะไรวะ
คนสร้างเหรอ
เอ้ยเขาสปอนบ๊อบเหรอ
ฟันบ๊อบ
ใครวะ
ฟันบ๊อบสแควร์แพน
ใคร
ประกาศไปเลยมันต้องตัดกูออกไอ้บูมมันต้องตัดเสียงกูออกประกาศไปตรงนี้เลยพวก กูตาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ใช่เหี้ย
มึงเลือกเกิดผิดแล้วมาเกิดมาเป็น อีหมวยปุ๊บ
ดังในช่วงค่ำคืน
เหี้ย
เนี่ยบูมตัดมันอะไม่ต้องตัดหรอกอีโมมัน ไอ้บุรี LGBT ชอบทำอะไร
เหี้ยเป็ด น่ะบูกูบอกเลยบูคลิปนี้คนดูเยอะไอ้เหี้ย
ไอ้บุรีตอบไป LGBT ชอบทำอะไร
เยอะ
นั่นมันจะมีตัวอะไรไม่ใช่เหรอ
ไอ้นี้มี
เฮ้ยจำได้เอ้ยห้องนี้เปลี่ยนไปห้องนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนิดนึง
เนี่ยอัปเดตใหม่
ห้องไหน
อ๋อจำได้น้องคนนี้มีผี
อุ้ยเชี่ยลืมไปเป็นเสียงช็อต
โอ้ยจำสเกมนี้
ใช่มี
ห้องนี้เปลี่ยน ไป
We can make some more
เนี่ย
we can make
นี่ปะ
อ้าว
ก็ห้องนี้มีผีไงห้องนี้ไง
เนี่ยมากุญแจห้องนี้ไงใช่มากุญแจห้องนี้
เฮ้ยวิ่ง
ไอ้เจ๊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 
จำได้นี่ไง
อุ้ย ตัดไฟด้วย
เฮ้ยมีแอนิเมชันว่ะ
เฮ้ย เขามีแอนิเมชัน เชี่ย
ไออีโม
เดี๋ยว
ไม่อย่าพุ่งเลยวะ
เอาแล้วกูไม่กูอยู่ข้างนอก
ไอ้นายอดดูเลยแค่นี้
เนี่ย
เอามาต่อ
ตัวเปิดนี้ไงต่อ
ทำเป็ดเป่าได้ปะไอ้เหี้ยโอ้เกมกัด
อ๋อลงไป
เนี่ยกูเชื่อป่ะไอ้เหี้ยบูมดังแน่นอนเว้ยไอ้บุริ
กูก็ว่ากันแหละ
เออแน่นอนกูว่า อะไรวะเอ้าเปลี่ยนฉาก
อุ้ย warp อย่างไวเลยเฮ้ย warp อย่างไวเลย
เอ้ยเดี๋ยวนะมันจับทุกคนมาพร้อมกันเลยนี่หว่า
warp อย่างไวเลยไม่ต้องรอต่อคิวแล้ว
ดี
อันนี้จำได้มันไม่มีอะไรนะแต่เอ้ยเดี๋ยวนะมีต้นไม้เนี่ยเหรอปกติ
เดินไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละจำได้
แต่จำได้มันจะมีเสียงหลอน
ยูบีนฮิตป่ะ
อะไรไอ้อะไรแดงๆอะ
โอ้คริมินอล
อะไรแดงๆข้างหน้า
เอ้ยเพื่อนเรายูบินฮิตบายไปเดินถอยหลังอะยูบินฮิตป่ะ
อ้าว
ยูบินสตักป่ะ อ๋อกูอยู่ไหนกูอยู่ไหนไอ้เหี้ย
มันก็มาดิวะไอ้นี่มันก็มาดิ
ตัวเดิมตัวที่อยู่ในห้อง
อ๋อ
เสียงในเกมเสียงนิวไอ้เหี้ย
มึงว่าเสียงเกมและเสียงกูในทางของกัน
กูว่าเสียงมือเนี่ยแม่งกลบเสียงเกมหมดละ
อัลไซเมอร์มึงมัน emo ไอ้เหี้ย สมองคน emo ก็อย่างนี้แหละอัลไซเมอร์เหี้ยจำไม่ได้ตัวเองเป็นเพศไหนหยอกหยอก
มาดิวะ มาดิวะ
เหี้ย
หยอ
โอ้ย
ก
รู้เลย
โอ้ย เอาแผนที่ไปไหนอะ
เหี้ย
เอาแผนที่ไปไหน
เออเอาแผนที่อ่ะ
เอาแผนที่ไปไหน
เฮ้ย
นี่
โอ้ยตรงไว้เหี้ย
หากุญแจ
ไฟเดอะคี
อ๋อไอ้นี่อีกแล้วจำได้ละที่ไอ้จุ๊บ
แล้วแผนที่มันหายไปมันเปลี่ยนไป
เฮ้ยมาแล้วไอ้สัตว์
เป็นภาพนี้ด้วยเหรอ
โอ้ยเหี้ยอีโมอีกแล้ว
เดี๋ยว
ตรงจิงตรง
เนี่ยกุญแจ
จิงตรง
ไปแล้วกุญแจไปไหนอะ ลืม
เอาไปเปิดดิถามพี่อะไรแปลกๆสมองอีโม เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยบูมไปบูมไปบูม
ถอยหลังกลับทุกคน เฮ้ย
ไอ้ที่อีโม
กูวิ่งเลยสัตว์
ไอ้เชี่ยตาน
เฮ้ย
เอาเหี้ยละ
ไปเร็ว
เอียโออิชิ
เฮล
ยังไม่แน่ใจมันมาจากทางไหน
เฮล
จะอยู่ซ้ายเลย
วะ อ๋อตัว
ปล่อยเยี่ยบมนำก่อนเลย
คือตัวเปิด
ไหวชิวไหวชิว ไหวชิว
กูเฮ้ยมันมาแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เหี้ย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 
ไอ้บูมนำไม่ใช่เหรอทำไมไอ้บูมออกตัวคนแรกวะ
ไอ้ไอ้ผีไอ้ไม่ใช่โคตรโง่เลยเฮีย
เฮ้ย
ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกก่อนได้ไหมทางออกอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยนี่คือเสียงเชส music ไอ้เหี้ย
อือชิบหายทางตัน
ตะโกน
เอาชิบหายละ
กูอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว
ไม่รู้วงแตก
ไม่ไอ้เหี้ยนิวมึงวิ่งมาบอกใครด้วยสัสคนเหี้ย
กูอยู่ทางไปแล้วอะ
ที่มึงจะหนีกันทำไมวะไอ้บูมมึงที่มันไม่ตึงเลย
เอากูอยู่ทางออกแล้วกูอยู่ทางออกแล้วอะ กูอยู่ทางออกแล้ว
ไหนลองออกดิออกได้ปะ
ไอ้เหี้ยมา กด
ออก
ออกไปได้ไหม
เข้า
เลยออกเลย
ลองวิ่งอะลองวิ่งดูอะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
เอาไอ้เหี้ย
วาร์ปไหม
ไอ้
นั่นเกมดี
กลับมาทางเดิม
เหี้ยมันเดินเหี้ยมาเจอพวกกูมันเดินถอยหลังไอ้สัส เขาเดินหน้าไอ้เหี้ยเดินถอยหลังไอ้เหี้ย
นี่ไงไอ้บูมตัวเปิดไอ้บูมตัวเปิด
เออพวกกูตัวเปิดพวกกูตัวล่อ
นี่สว่างขึ้นปะสว่างขึ้นปะ
เขาให้เดินหน้าเหี้ยนี่เดินถอยหลัง
กูจะบอกจริง
อีโมเลยนะ
ฮะ ได้ดราม่าแล้วเนี่ย
แค่อีโมมึงรีบเหรอ
ไอ้บูมออกมาขอโทษ
ชิบหายไอ้สัส
เหี้ยพวก LGBT ชอบ ไอพวกฝีดาษลิงฟังกูไว้
โอ้ยแต่ละคำเหี้ย
เหี้ย
โอ้ย
เออได้ข่าวชัดเจนเป็นฝีด่านลิงเนี่ย
ครับ ใช่อะโดนเลียโตดมาไอ้ผู้เลียให้มึงอะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
แล้วทางเข้าบ้านอยู่ไหนวะมึงดีไซน์ให้มันดีๆเดี๋ยวนี้เหี้ย
มันต้องไปเอากุญแจที่ไหนนะคุณลืมใช่ไหมมันต้องไปเอากุญแจดิ
มันก็ดูบ้านมีกี่หลัง
เหยียดแม่กด E ไม่ได้สักหลังเลยตัด
มันต้องไปเอากุญแจ
อุ้ยดูว่าจะมี jump scare มีว่ามี
มันต้อง
jump scare ป่ะ
ไม่มีที่นี่ที่ไม่มี
แล้วมึงจะทับมองทำไมภูริไอ้เหี้ยกูว่าอะไรไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่มันจ่ายให้ไอ้บูมไอ้บูมแม่ง
นายมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงมองมาหากูจะอ้วก
อวย
กูอวยอะไรวะยังไม่ได้พูดอวยอะไรเลย
เนี่ยเดี๋ยวคลิปไอ้โบมไอ้เหี้ยไอ้โบมตัดเป็นแบบจำคัดดูตุ๊บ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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสายก็ไปได้ขอไอ้นาย
มีตัวนึงที่มันขยับ
นายผ่านนี่ไอ้นายเอาไปด้วย เพื่อนไปทางนั้นนาย
เอาไปสองเลย
ไม่รู้ ไม่รู้
ตายไหมเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยกู
กูก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไงอะ
ก็วิ่งไง
ทุบเหรอ
วิ่งเลยไอ้เหี้ยไม่สนแล้ว
วิ่งก็วิ่งเอาไอ้เหี้ยวิ่งก็วิ่งไอ้สัตว์ไป
สวน
โอ
เฮ้ยมาขยับมาขยับมาขยับนายมาขยับ
้
กูสวนกระแสกูสวนกระแส
ยังหีแม่มันยังหีแม่มันหี
เฮ้ยมาขยับอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้
หีแม่มัน
กูสวนกระแสกูสวนกระแส
ไอ้นายนำแล้วไม่โดนกูอยู่ด้านหลังเนี่ยกูโดน
หีแม่มัน
ไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
กูสวนกระแส
โอ้
เอ้ยเต็มหน้าหมด ทำไมมันไกลจังวะ
เออ
โหไม่งยังยาก
นายกูเหนื่อยนาย
ไกลจัง
เดี๋ยวผมพักก่อนพัก
พักก่อนรอก่อนรอก่อน
มีการให้จังหวะ
รอหนึ่งรอหนึ่ง
อุ้ยไกลมากเลยนะเนี่ยอุ้ยมีมือเอลเดนลิง
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยนี่ขยับชัวร์
เหี้ยวิ่งสามขาไอ้สัส ไอ้จังหวะนั้นเลย
เอา
นายอย่ารอดทำไมนายไม่รอขอบวะนายไม่เข้าใจจะรอดช่องลำคุยอะไร
เอาไอ้เหี้ยไม่เท่ไง
ไม่เหี้ย โอ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัส
เฮ้ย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 วิ่งตามกูเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย จิบอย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 กู
โอ้ยไกลจัด
อ้าว
อ้าว
รอดแล้ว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 
stamina ผมหมด stamina ผมหมด
เอ้าไปไม่ได้เอ้า
ถึงแล้วครูถึงแล้ว
มีคันโยกด้วย
เอาโยกไม่ได้เหรอ เอา
เฮียบอกนะอ้าว
เอา
เนี่ย
ไอ้เฮียโยกเป็นปะวะเฮียอีโมไอสัตว์ ไม่มีแรง
เฮ้ย มีทำมองมีทำมอง
เฮ้ย
เออ
เหี้ยอยู่บนอยู่บน
ตัวอะไร
เที่ยโรคจิต
อยู่บน อยู่บน
เล่นแม่งเล่นแม่งเลยไอ้ไน
ไอ อะไรนะ
เล่น
เล่นแม่งเลย
ไหม
ไปไปไป
ไปเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลยอยู่ไหน
เอามันดีมันดีมันดีเซ็ตยอด
โอ้โหไอ้เหี้ยนายแม่งไอ้เหี้ยนายหมก
อุ๊ยแม่ไอ้เหี้ยกูจะเซ็ตหยอดสูตรต่อสู้ฝ่อตีหมอสองห่อใส่ไข่มันซะหน่อย
เฮ้ยอยากฟังต่อขอฟังต่อได้ปะ ไปอย่าจ้อง
เมื่อไหร่กูจะคุยเสร็จเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยนี่คุยอยู่
เอ็นจองจองจอง
นี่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 
หายไปไหนกันน่ะ
ชิดมุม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 
เขาลิฟต์ดีโง่
อ๋ออยู่ในลิฟต์กันแล้ว โอเค
เน
ว่ะ
นั่นไง
เฮ้ยเหี้ยปองแปง
อุ้ยวิ่งมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
จุก
ไม่มีกี่ตัว
มาแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวเอ้าเดี๋ยว ทางมันไม่เหมือนเดิมเหรอ
เออไอ้เฮียไอ้ภูริมึงดูแผนที่เป็นนะเปล่า
ไอ้มึงเป็นเปล่าเหี้ย
เออมึงจำดิ
ความจำสั้น
มึงจำดิกูไม่จำ
มึงเอามึงความจำสั้นเหรอ
นะไปเรียน
จำไม่ได้ให้บูมจำดิ
มึงรู้เปล่าความจำสั้นคืออะไรบุริ
ไปเรียนรอดอดูแผนที่เป็นนะเปล่า
คืออะไร
รู้เปล่าคนจำสั้นคืออะไรอี
เจอใครปะเจอใครปะ
ไอ้มีบอกเอ้ยล้าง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 ไม่มีอะไร
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกมันเหมือนเปลี่ยนแค่หน้าวะตัวละคร
ไอ้บูมนำไปดิ
หน้าดู smooth
เดี๋ยววะ
อะไรวะ
เห็นแล้วดุกดิกดุกดิกมั้ง
เห็นแล้วเห็นแล้วนะ
เราต้องไปข้างหน้านี่แหละไปต้องไปข้างหน้านี่แหละ
ผมไข่มึงเลยเว้ยภูริ
ไอ้บูมจำแผนที่นะไอ้บูม
เหี้ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยตาย
มีบอกไอ้มีบอกไอ้มีบอก
มีบ่ไอ้มีบ่
มาแล้ว
อัลลอฮ์
เฮ้ยมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นไม่เห็น
เอ้ยไม่เห็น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 
เราตามหลัง
ไม่จริงเหรอ
อุ้ย ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายผีโอ้ยไอ้เหี้ยเพลงตามไม่โคตรมัน
ไอ้มีบอกไอ้มีบอก
ช่วยกันซอยช่วยกันซอย
เชี่ย นี่ถึงเดดบายเลยวะไอ้เหี้ย
กูไปแล้ว
ตอบปัก
ไอ้เหี้ยดูมันมีเสียงเพลงด้วยไอ้เหี้ยเพลงแบบประจำตัวของตัวละคร
พักในกัน ไม่เป็นไร
จริงก็พี
กูจิกเกิลนี่เฮียกู
เช็คมุมเช็คมุมเช็คมุม
เอาสักไงมันเกาะมันเกาะอยู่นั่นไง
เอาไอ้เหี้ยโอ้ย มันปีนอยู่ข้างบน
เฮ้ยมันปีนได้ด้วยเฮ้ยไอ้มีบอกไอ้
ไปเร็ว
กี่ตัววะเนี่ยไอ้เหี้ย
ตันมอไหนเฮ้ยตันไงตันตันตัน
ไอ้มีบอก ไอ้มีบอกไอ้
เอาชิบหายแล้ว เราจะตายกันหมด เรียบร้อย
กูฝ่าโอ้
โอ้โหกูแต
โอ้ย
ก
เฮ้ย
กูรอดเรารอดอยู่บูมเรารอด
กระเดา กระเดา
ไอ้เหี้ยพวกเบรก
ต่อ fuck
รอดปะ
ไอ้เหี้ยตายสามคนเลยแบบ
ไอ้บูมไป
เหี้ยคนงงแต่คน
นำทางไป
บ้าจอ
นำทางไอ้เหี้ย
ไอ้บูมนำทางไป
แล้วถึงตาม
จบ chapter แล้วไม่ใช่ตรงนั้น
เหรอ
ไอ้เหี้ยไปทางไหนไวสัตว์ทางนี้มั้ง
นี่ไงนี่ไงรอดแล้วเรียบร้อยรอดแล้ว
เฮ้ยไอ้บูม
เนี่ยเราก็รอดละ
โอ้ยกูโดน jump scare เหี้ยอะไรก่อนไปวะเนี่ย
เฮ้ยวาร์ปว่ะ
สบาย
เอ๊ะที่ไหนเนี่ย
กูโดน jump scare เหี้ยอะไรก่อนไปไหนสัตว์
ไม่จบอ่ะ
เสียบรรยากาศ
เดี๋ยวนะ speedrun เห็นไหมเกมไว
โอ้ setting กูอยากปรับกราฟิก
เกมไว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 เห็นไหมเกมไวโอ้โห easy
เหมือนเล่นเกมเดิม
จบแล้ว
นี่เราก็ถีบประตูแรงกันนั่นดังปังเลยจบแล้วเหรอ
เย่ ผมว่าผม
เดี๋ยว chapter หนึ่งแล้วแล้วเกมไวอะ
พอยัง
เกมไวนะ
เกมไวแล้วอุ้ยเชี่ย
สัตว์แถมก่อนจบด้วยวะ
เอ้ย
อะไรเนี่ย อันนี้คือปุ่มอะไรครับ
เฮ้ย ผู้ชม
อะไรวะ อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
ปุ่มอะไรอะ อ๋อ return
chapter เนี่ยผม next
ใน chapter ใน chapter ใน chapter
นี่ next chapter next chapter next chapter
ใน chapter ใน chapter ดิ
หมดเหรอเราจะเล่นต่อเหรอ
เฮ้ย
ต่อดิเกมไวอะไร
ก็ต่อรอเฮียดูทำเฮียลิเวอร์พูลกากๆของมึงอะ
ดราม่าทุกอย่างเลย
เก่งกันเลยกันเดียวอะ
ดราม่าทุกอย่างจริง
ไอ้เหี้ยระบบแม่งเก่งว่ะตรงนี้
朽ち果てても祈りを求めている I believe ならと先に希望はあると。